หนังสือพิมพ์ Siamturakij เจาะลึกข่าวสารด้านเศรษฐกิจ Siamturakij เจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
สู่ช่วงที่2ของรายการนะครับพี่อาลี
ครับ
ก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับ 4689299 ค่อนข้างจะฟรีได้ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นการเมืองสังคมโดยเฉพาะศิลปะวัฒนธรรม
ฟรี แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ วัฒนธรรมศิลปะ วรรณกรรมหนังครับได้ทุกเรื่องครับ
ซึ่งวันนี้ ได้ทุกเรื่องโดยเฉพาะเรื่องบันเทิงแหมวันนี้เราอยู่กับถูกคนครับ
อืม ครับ
พี่อาลีแท่นคำในเรื่องนี้เรื่องศิลปะบันเทิงวัฒนธรรมต่างๆนี่
อืม ครับอืม
ต้องถือว่าเป็นจะเรียกว่ากูรู้คนหนึ่ง <laughs> เป็นคนกูรู้คนหนึ่งนะอะไรก็ได้เลยนะครับ
<laughs> ประมาณนั้นได้ครับอืมอืมฮะ
ล่าสุดนี้ก่อนอาทิตย์ที่แล้วนอกจากกระแสของเหนี่ยวไก่หรืออะไรก็แล้วแต่มันยังมีเรื่องรถไฟเช้าขึ้นมาอีก
อืม รถไฟครับ
ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่น้องแก้มที่ว่าโดนข่มขืนบนรถโดยพนักงานรถไฟเอง
ครับ อืม โหโหดมาก
โอ้โหแล้วมันฆ่ากันง่ายๆอย่างนี้นะ
คดีนั้นโหดมาก ไม่น่าเชื่อว่าเกิดขึ้นในประเทศไทยนะพี่จีนะบ้านเราที่เป็นเมืองพุทธนี่เรารู้สึกว่าอืม
ใช่ และปัญหามันคือจบอยู่ที่ฆาตกรคนนั้นทั้งที่ฆาตกรคนนั้นคือหนึ่งเคยติดคุกมาแล้ว
ใช่ครับ
แล้วใครเป็นคนรับเข้ามา
อืม
ได้ยังไงจริงๆมันต้องสาวนะอ่ะหลังจากคดีน้องแก้ม
อืม
ก็มีว่าสาวปริญญาโทคนหนึ่ง
ครับ
ก็เคยโดนเมื่อ13 ปีที่แล้ว
13 ปีที่แล้ว
โดนข่มขืนจนกระทั่งโจรพนักงานคนนั้นข่มขืนแล้วก็พนักงานคนนั้นถูกศาลสั่งจำคุก9 ปีไปแล้วด้วย
9 ปีไปแล้วด้วยอืม
จนออกจากคุกไปแล้วเมื่อป่านนี้
อืม
เหตุเกิดขึ้นแต่16 กรกฎาคม 2544
ครับ 44
ศาลสั่งจำคุก ไป9 ปีสำหรับผู้กระทำผิดแล้วก็ให้รถไฟ
9ปี อืม
จ่าย3 ล้านในขณะที่เธอเรียกไป18
ค่าสินไหมทดแทน
ล้าน
18 ล้าน
แต่รถไฟเขาขอจ่าย3เขาศาลสั่งจ่าย3 ล้าน
ครับ
3 ล้านตั้งแต่ปีนั้นก็ยังไม่ได้จ่ายกันเลยก็อุทธรณ์อู้มาเรื่อย
อืม อืม
อู้มาเรื่อยจนกระทั่ง13 ปีผ่านไปจาก3 ล้านมันกลายเป็น10 ล้าน
ครับ
เพราะเป็นดอกเบี้ย
อืม
ซึ่งถ้าเป็นผมเป็นผู้ว่ารถไฟสมัยนั้นก็คงจ่ายเข้าไปแล้วไม่ต้องอุทธรณ์นี่แล้ว
นะ
คือบ้านเราเป็นอย่างไงพอจะใช้เงินหลวงถ้าหากเราใช้ไม่ถึงที่สุดก็จะหาว่าไปสู่เอีย
อืม
นี่คือสิ่งหนึ่งที่น่าเบื่อทั้งที่จริงๆศาลก็ พิพากษาไปแล้ว
สั่งมาแล้ว
ก็ไม่ต้องอุทธรณ์ไม่ต้องฎีกา
เออ
ก็จ่ายไปซะ ก็มันมีเหตุผลเอา3 ล้านก็ไป
ยังยืดเยื้อเรื้อรังกันมา
ยืดเยื้อยังจนทั้งดอกขึ้นมาเป็น10 ล้าน
10 ล้าน
10 ล้านทีนี้ก็เลยมาไกล่เกลี่ยกัน
เหลือ5 ล้าน
ยังมีหน้ามาไกล่เกลี่ยอีก
ไกลเกลี่ยอีก
<laughs> ทั้งที่เขาช้ำมา13 ปีเขาลำทดมานะว่าเขาต้องกินยาทุกวันอย่างนี้
ฮะประเทศไทยครับ
ปีละล้านใกล้เขาไปเถอะ
อืม
ไปต่อเขาอีกเหลือ 5.2 ล้านเขาเลยบอกว่าไงโอเคลดให้ไอ้
ครับ
4.8 ล้านนะเขายกให้รถไฟไปพัฒนา
เขายกให้รถไฟไปจะทำอะไรก็ทำไป อ่า
จะได้ไม่ต้องกันนั้นทีนี้เป็นอย่างไรรถไฟไทยเราเนี่ยถ้าพูดถึง อ่ะ ตกรางก็บ่อย
ตกรางก็บ่อย
ไม่นับ ไอชนรถปิกอัพที่ <laughs> วิ่งแหกไปตอนนี้รู้สึกดังมาก
ครับ ครับ
แล้วก็ การพัฒนาก็ช้า
โอ้โห
20 ปี 30 ปีที่แล้วผมเคยนั่งรถไฟอย่างไร
อืม
ไปนั่งอีทีก็ไม่ได้ต่างกัน
ก็เป็นอย่างนั้น
ก็ยังเป็นกลิ่นเดิม
ครับ
ทรงเดิมอันเดิมเหมือนอย่าง
อืม เหมือนเดิมทุกอย่าง
ครับ
ซ้ำมิหนำบางสายนี่เลวร้าย
กว่าเดิมอีก
กว่าเดิมอีกด้วยซ้ำไปอย่าลืมว่าเวลาผ่านไปนานๆเข้าเนี่ย
<laughs> อืม
รางมันก็เก่า
ครับ
ตู้โบกี้มันก็เก่าอะไรมันก็ผมไปดูเนี่ยบางขบวนนะอย่างขบวนอีสานนี่ปะผุ
ครับ อืม
เหมือนรถยนต์เลยอ่ะปะผุโน่นนี่นั่น ดูแล้วแบบไม่สบายในตาเลยครับ
มันคืออะไรผมเข้ากรุงเทพครั้งแรกปี15
ครับ
พี่สิกลับไปนั่งรถไฟเหมือนเดิมนี่ไม่ได้ต่างจากปี15สักเท่าไหร่เลย
คือรถไฟล่าสุดเมื่อไหร่ฮะ
เมื่อประมาณ2 ปีที่แล้ว
สองเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
คือการรถไฟไทยเนี่ยนะครับมันเป็นการรถเป็นมันเป็นกรมที่ต้องผ่าตัดครั้งยิ่งใหญ่แล้วพี่จี๊ดพูดไปแล้ว
อืม
เมื่อเดือนที่ผมจะเปรียบเทียบให้ฟังนะครับว่ารถไฟไทยกับรถไฟต่างประเทศที่เกิดขึ้นมาพร้อมกันเนี่ย
ครับ อืมอืม
มันเป็นอย่างไรบ้างเมื่อเดือนที่แล้วครับรถไฟไทยเนี่ย เท้าความนิดหนึ่งว่าเกิดขึ้นมาพร้อมกับรถไฟญี่ปุ่นหลังจากที่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองพร้อมกันนะ
ครับ พร้อมกัน ในสมัยรัชกาลที่5นั่นแหละของเรา
รัชกาลที่ 5รัชกาลที่5นี่ก็มีการไปเยือนต่างประเทศบ่อยแล้วก็ได้นำการรถไฟของญี่ปุ่นนั่นแหละมาปรับปรุงเกิดขึ้นพร้อมกันกับญี่ปุ่นหลังสงครามโลกครั้งที่สองในสมัยรัชกาลที่ 5ปรากฏว่าเดือนที่แล้วนะครับผ่านมา50
ครับ ครับ อืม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 
ปีญี่ปุ่นเนี่ยฉลอง ความสำเร็จของการพัฒนาการรถไฟ ซินกังเซ็นของเขา
รถไฟความเร็วสูง
ความเร็วสูงก็คือเขาเรียกว่ารถไฟหัวกระสุน
อืมอืม
คือเขาประสบความสำเร็จไปแล้วในการสร้างรถไฟเขาก็เลยเฉลิมฉลองครบรอบ50
ครับ
ปีรถไฟหัวกระสุนของญี่ปุ่นนะครับ
คือเขาทำเป็นรถไฟหัวกระสุนมา50 ปีแล้วไอ้ที่
50ปีแล้ว
รถไฟความเร็วสูงไอ้เรานี่ยังจดยังเขียนไม่จบเลย
50 ปีแล้ว ครับแล้วก็เขาคำนวณกันออกมานะครับว่ารถไฟญี่ปุ่น50 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
เสียเวลาในการเข้าสู่ชานชาลาสถานีเพียงแค่ 5-7 นาทีเท่านั้นพี่จิ๊ดคิดดู
5 ถึง 7 นาที
50 ปีผ่านมาคือเสียเวลาแค่นี้
เอาอย่างนี้นะ
แสดงว่าเข้าตรงเข้าออกตรงเวลาปุ๊บปั๊บจะเสียเวลานิดหน่อย50 ปีนี้เสียเวลาไป5 นาที7 นาทีอ่ะเขาคำนวณดูแล้ว
อ่า รถไฟบ้านเรานะหัวลำโพงผมมาขึ้นที่สามเสน
ครับ
สามเสนคือสถานีแรกที่รถขบวนรถด่วนจะจอดหลังจากหัวลำโพง
ครับ
เครื่องออกจากนั้น7 โมงมาถึงนี่7:10ปรากฏว่ามาถึงนี่7
อืม
โมง7 ทุ่มครึ่ง7 โมงครึ่ง คือเสียเวลาจากนั้นนะ20 นาทีแล้วอ่ะ <laughs> นี่คือเพิ่งสถานีแรก
ผมกลับบ้านที่อุบลนะครับก็ขึ้นรถไฟประมาณ2
อืม
ทุ่มเป็นรถไฟขบวนธรรมดานะเขาเรียกหวานเย็น
ครับ อืม
ขบวนหวานเย็น ก็ตามกำหนดเวลามันก็จะต้องถึงประมาณสัก บ่าย 2 โมงของอีกวันถัดไป
อืม
นั่นก็ช้าสำหรับเราแล้วนะ
อ่า
ปรากฏมันไปถึงอีกวันหนึ่ง4 ทุ่มโอ้โห
นี่แหละ
จอดทุกสถานี
และก็สิ่งเหล่านี้ถ้าถามคนที่ขึ้นทูตไปอยู่ตัวนี้ ไม่ได้ต่างกัน
ไม่ได้ต่างกันครับ
ไม่ได้ต่างกันนี่
ฮะ แถมยังเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรครถไฟนี่สกปรกมากเลยนะครับ
โอ้โห
ยิ่งเวลาเทศกาลบ้านเราเนี่ยอีสานบ้านเรานี่พี่จิ๊ดฮะ
ครับอืม
เวลาขึ้นไป ปีใหม่เอ่ยเข้าพรรษาเอ่ยสงกรานต์เอ่ยเนี่ย
อืม อืม
เวลาขึ้นไปรถตู้ธรรมดานะครับ มันเหมือนขยะอยู่ในนั้นน่ะ
โอ้โหเต็ม
กองหนังสือพิมพ์ละเกะละกะคือเป็นแหล่งเพาะเชื้อสกปรกมาก
ใช่
ห้องน้ำก็ไม่สะอาด
อืม
พนักงานก็พูดจาไม่ดี กลายเป็นแหล่งที่ทำให้คนขึ้นไปสร้าง อาชญากรรมได้ง่ายขึ้นไงครับ
กลายเป็นอย่างนั้นแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้น
ยังเป็นอย่างนั้นอยู่
เราต้องทำยังไงทีนี้เราจะ
สองคนเนี่ย
อืม
พูดถึงเรื่องรถไฟผมนึกถึงสองคนครับ
ครับ
ที่เรามีความหวังในช่วงเวลาที่ผ่านมาตอนที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยก็คือคุณประภัสร์จงสงวนแล้วก็คุณชัชชาติสุทธิพันธ์
อ่า ครับ
ซึ่งมีความตั้งใจดีมากที่จะทำโครงการรถไฟความเร็วสูง
ครับ
โดยที่ลงทุน 2.2 ล้าน
อืมอืม
นั่นมีรถไฟความเร็วสูงนะครับ
ครับ
แต่หลังจากที่รัฐประหารเสร็จแล้วเนี่ย 3.3 ล้านไม่มีความเร็วสูงมีแค่รางคู่
ล่างคู่
ซึ่งก็ยังพูดกันไม่จบนะครับว่ารางคู่นี้จะเอาอย่างไร
อืม
ท่านประยุทธ์จันทร์โอชาไปจีนคราวที่แล้วเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานี่แหละก็จะบอกว่ากำลังไปคุยเรื่องนี้แต่ว่า
ครับ อืม
อีกด้านหนึ่งไปคุยกับญี่ปุ่นคือกำลังต่อรองราคาอยู่
ครับ
ต่อรองราคาซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะเสร็จนะครับ
อืม
3 ปีเสร็จหรือเปล่ากว่าที่คุณจะเวนคืนที่ดินกว่าที่จะไปจับจองกว่าที่จะสำรวจตรวจตาว่าผ่านที่ไหนที่ไหนบ้างแล้วมันจะเกิดปัญหาเวนคืนที่ดินขึ้นที่ไหนที่ไหนบ้าง
นั่นดิ อืมอืมจะเอายังไง
ในขณะที่พรรคเพื่อไทยคุณประภัสร์จงสงวนกับคุณ ชัชชาติสุทธิพันธ์นี่บอกว่า 7 ปีนี้เสร็จแน่ๆใช้เวลาสำรวจ3
ครับ อ่า
ปี
อันนี้ความเร็วสูงนะ
อีก ความเร็วสูงเลยความเร็วสูงเลยฮะ
อ่าอ่า ครับ
คือด้วยความร่วมมือที่จีนให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่เนี่ยมันอยู่ที่ความร่วมมือฮะถ้าเขาเต็มใจที่จะมาสร้างเนี่ย
อืม
ผมคิดว่า รัฐบาลคสช.เนี่ยทำไม่สำเร็จแน่นอน3 ปีเนี่ยไม่รู้จะเซ็นสัญญากันได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นปัญหาการรถไฟที่เราพูดถึงว่าประเด็นมีการข่มขืนอยู่บนเรื่องนี้เนี่ย
อืม อ่า
มันก็จะยังคงอยู่ต่อไปก็
พูดซะ
วังเวงประเทศไทย
พูดซะน่ากลัวเลย คือจริงๆอันดับแรกนะครับระหว่างที่รถไฟความเร็วสูงเจรจาอยู่นี่พัฒนาที่มีอยู่ก่อนดีไหมเอาไว้แค่สะอาดก่อน
ใช่ฮะผมยังไม่ต้องไปสังคมนิยมเสรีอะไรหรอกเอารถไฟนี่แหละให้จบก่อนแล้วกัน
เอาให้ อ่า <laughs> เอารถไฟเนี่ยเอาอันดับแรกอย่าเพิ่งหนึ่งสะอาดก่อน
เอาสะอาดก่อน
สองการแก้ปัญหาทางแยกทางร่วมที่ชนกันอยู่เรื่อย
ไอตัวเนี้ยสำคัญมากพี่จิ๊ดนี่ตายไปเป็นพันๆเลยนะสถิติเขาออกมาบอกว่านี่มันเป็นไปได้ยังไงประเทศไทยเนี่ย
ๆใช่ อืม
แค่แยกรางรถไฟผ่านเนี่ยมีคนเสียชีวิตไปเป็นพันๆคนแล้วอ่ะไม่มีมาตรการอะไรป้องกันเชียวหรือที่ดีขึ้นเยอะหรือ
ใช่ คือเอาคิดง่ายๆถ้าสมมติว่ามันต้องทำที่กั้นเราต้องลงทุนทำเป็นลูกระนาดก่อนได้ไหม
อืม
อ่ะทำลูกระนาดใหญ่ๆอย่างน้อยคนที่มาก็วิ่งไม่ได้ปุ๊บก็ได้หยุดกันมั่งอ่ะ
ครับ
เอาอย่างนี้ก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมว่า
อืม
คุณประพัฒน์นี่ผมก็หวังกับแกมาก
ครับ
หวังว่าพวกแกเป็นคนหนุ่มและแกเคยทำรถไฟฟ้ามา
ใช่ครับ
มันก็น่าจะทำอะไรใหม่ๆผมว่ามันต้องหาคนคิดใหม่ๆ
อืม อืม
แต่ปัญหาทุกวันนี้ก็คือ เราเวลาเราจะตั้งผู้ว่าหรือตั้งใครเข้าไปนี่ เราไม่ได้เอานักบริหารที่เป็นมืออาชีพ
มันมีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องกับธุรกิจคือปัญหาทุกอย่างในประเทศไทยผมสรุปได้เลยว่าเวลาเขาจะทำอะไรขึ้นมาปั๊บเนี่ยมันก็จะถูกกลุ่มอำนาจอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งขัดขวาง
ใช่ อืม ครับ
คอยปัดแข้งปัดขา
อืม
มันก็มีสองพรรคแค่นั้นแหละนะพูดไปแล้ว
ก็อย่างนั้นแหละ
ฮะ ถ้าเป็นผลงานของพรรคนี้ก็จะไม่ยอมให้ได้หน้า
อ่า
ถ้ามาพรรคนี้ฉันจะทำบ้าง พอตัวเองไม่ทำตามกฎเกณฑ์กติกาก็ใช้วิธีการนอกระบบ
อืม
การเมืองไทยการศึกษาไทยการรถไฟไทยการประปาไทยการไฟฟ้าไทย
ไม่เป็นไรเลย
ก็เลยไม่ไปไหนครับทั้งหมดที่เป็นพวกรัฐวิสาหกิจนี่ก็จะอยู่อย่างนี้ไปตลอดตราบใดที่เรายังไม่สามารถรื้อโครงสร้างของสังคมไทยได้
ใช่ผมนึกถึงโทรศัพท์พี่อาลี
เป็นเรื่องใหญ่ครับ
โทรศัพท์เมื่อก่อนองค์การโทรศัพท์เป็นคนดูแล
ครับ
ไปขอโทรศัพท์นะโอ้โห บ้านผมมีใบขอโทรศัพท์ตั้งขนาดนี้ ไม่มีมันติดตั้งไม่ได้จนกระทั่งมีการซื้อขายโทรศัพท์กัน ในเขตสีลม 30,000 40,000 50,000
อืมอืม
แต่พอให้เอกชนเข้ามาทำเมื่อก่อนเป็น TEA เทเลคอมเอเชีย
ครับ อืม
มาเป็นทูตอนนี้
ครับ
ไล่แจก ไม่ถึงปี
เหมือนกันนะบ้านผมขอโทรศัพท์ขอแล้วขออีกอยู่ที่แถวบางนาสุขุมวิทนะครับ
เออ เออ ครับ
ครับแล้ว พอเอกชนเข้ามาทำปุ๊บ3 วันก็เสร็จพี่จิตมันมาตั้งติดสายแป๊บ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 
ใช่ แล้วมันอะไร
นี่คือระบบราชการไทยไงครับ
แล้วทุกวันนี้มาเคาะประตูเรียกเอาโทรศัพท์ไหมครับ ไอ้อย่างเงี้ย แล้วเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โห กว่าจะไปก่อนนี่คืออย่างหนึ่งผมว่า ระบบพวกนี้มันเป็นของจริง
ครับ
องค์การโทรศัพท์ ก็อยู่อย่างนั้น
ครับ
รถไฟก็คงไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกัน
ถ้าหากเราเอาโมเดลของโทรศัพท์มาใช้กับรถไฟ
อืม ครับ
อาจจะไม่ใช่เอกชนก็ได้แต่ใช้อย่างนั้นมันได้ไหม
อืม อืม
ใช้แบบมืออาชีพเข้าไปบริหารนี่มันจะได้ไหม
ครับ
เพื่อให้เกิดผลอย่างจริงจัง ถ้าทำไม่เป็น ก็ต้องไปดูงาน
อืม
ทำไมญี่ปุ่นเขาทำได้เขา50 ปีชินคันเซ็นละ
ครับ
ของเรานี่ ยังชิงกัญชาอยู่เลย
ฉึกฉึกฉักฉักถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่าง
<laughs> ยังเอาจริงๆนะมันก็ยัง มันเป็นอย่างนั้นอยู่
ชิงกันช้าใช่ถูกต้องอืมนะ
เอาอาหารบนรถไฟนี่ก็เหมือนกัน
ครับ
ก็อยู่อย่างนั้น
อืม
ผมเคยกลับบ้านรถไปชนควายกลางป่า
อื
ต้องลากควายออกใช้เวลาประมาณ
ม
2-3 ชั่วโมง
ครับ
ข้าวผัดซึ่งเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วขายชามละ25 บาท 30นี่แพงนะ
ครับ
ขึ้นเป็น40ทำไมถึงขึ้นเพราะมันอยู่กลางป่า
อืม อืม
ผมก็เลยบอกให้ตกลงมันเป็นความผิดของผมเหรอ รถไฟคุณขับไปชนควายแล้วก็ต้องเสียเวลาใช้เวลาประมาณ
ครับ
2-3 ชั่วโมงในการที่จะลากควายออกแล้วคุณก็มาขึ้นราคาข้าวผัดหน้าด้านอย่างนี้เลย
ครับรถไฟไทยนี่ พอกับอินเดีย
อืม
เร็วกว่าอินเดียนิดหนึ่งเอ้ยเอ้ยดีกว่าอินเดียนิดหนึ่ง
อ๋อดีกว่าดีนิดนึง
ดีกว่าอินเดียนิดหนึ่งอินเดียนี่ร้ายกว่าเราอีกนะฮะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะครับประธานาธิบดีคนใหม่ของอินเดียนี่เขาบอกว่าเขาจะปฏิรูปรถไฟทั้งประเทศเลย
อ๋อเหรอ อืม
ตอนนี้กำลังให้ญี่ปุ่นให้จีนเข้ามาดูแล้วว่าเขาจะสร้างกี่สายคือเริ่มต้นจากบอมเบย์จากลอนจากนิวเดลี
ครับ อืมอืม
ใจกลางเมืองใหญ่เลยเพื่อที่จะปฏิรูปโครงสร้างของรถไฟทั้งหมดหลังจากที่เขาเลือกตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ อืม
ประธานาธิบดีมาจากการเลือกตั้งเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ย ภายในเวลาอีก5 ปี รถไฟอินเดียที่ว่ากันว่าเลวร้ายที่สุดในโลกเนี่ยจะเปลี่ยนโฉมมาใหม่ทั้งหมดเลย
อืมเขามีความหวังดีกว่าเรานะ
เขามีว่าความหวังครับคือเขามองเห็นว่าคือรถไฟเนี่ยยังไงก็เป็นเรื่องของการสร้างเศรษฐกิจในชุมชนที่มันขยายตัวได้อย่างรวดเร็ว
อีกหน่อยไม่ ใช่
คุณชัชชาติบอกเลยนะครับว่ารถไฟความเร็วสูงนี้อาจจะทำกำไรไม่ได้มากภายใน5
อืม
ปีแต่ว่า
อืม
เศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นจากชุมชนที่มันมีร้อยๆกว่าสถานีเนี่ย
ใช่
ทำไมเวลาไปเจรจากับจีนจีนถึงบอกว่าผมขอเนื้อที่50 กิโลเมตรจากที่นั่นได้ไหมเพราะเขารู้ว่าเวลามีรถไฟความเร็วสูงไปที่ไหนเนี่ย
อืมอืม อืม
เศรษฐกิจมันจะขยายตัวโดยอัตโนมัติเลย
มันก็เหมือนความเจริญก็จะไปด้วย
ใช่ครับ
สองข้างทางนี่ก็จะเป็น
ชุมชนก็จะมีการขาย
อืม
อะไรต่อมีอะไรเกิดขึ้นมาคือคิดดูว่า100 สถานีเนี่ยเศรษฐกิจมันจะเฟื่องฟูขนาดไหน
ใช่
เพราะฉะนั้นรถไฟความเร็วสูงจึงเป็นความหวังของคนไทยที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นการสร้างหารายได้ให้กับประเทศโดยที่ลงทุนครั้งเดียวจบ
อืม อืม ครับก็เอาละครับ3.3 ล้านหรือ2.3 ล้านหรืออะไรก็แล้วแต่หรือพัฒนารถไฟเดิมที่มีอยู่ให้มันดีขึ้น
ครับ
มันพอมันดีขึ้นการเดินทางก็เกิดขึ้นการท่องเที่ยวก็ดีทุกอย่างมันก็ตามมา
การท่องเที่ยวดีขึ้นด้วยใช่ครับ
ครับผมนะครับเริ่มหน้าเริ่มเบรกหน้าเราจะมาคุยเรื่องคอนเสิร์ตใช่ไหม
คอนเสิร์ตกันครับว่ามีปรากฏการณ์อะไรเกิดขึ้นในคอนเสิร์ตบ้านเราในช่วง
ครับผม
4-5 ปีที่ผ่านมาแล้วก็ ความล้มเหลวของคอนเสิร์ตยักษ์2คอนเสิร์ตที่จะเล่าให้ฟังในช่วงหน้าครับ
อืม ครับผมช่วงนี้พักสักครู่ครับ